ไส้อ่อนหมูย่างหอมหอมคลุกเครื่องลาบแซ่บจัด เบิ่งแล้วน้ำลายแตกแน่นอนพี่น้อง นำไปแซ่บกับตั้ม ครัวบ้านทุ่งเลยครับ
โอ้พี่น้องด้วยใส่ย่างๆหอมๆนอนๆมันข้นพี่น้องด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับคุณผู้ชม ครับมื้อนี้ตั้มครัวบ้านทุ่งสิพามาเฮ็ดไอ้ ลาบไส้อ่อนครับมื้อนี้ มื้อนี้ผมใส่ไส้อ่อนหนึ่งกิโลครับ นี่ครับไส้อ่อนหนึ่งกิโลนะครับเด้อ ผมสิต้มก่อนจังมาย่างย่างจังมาลาบ ครับมันจะได้ความหอมครับนี่ครับ อันนี้ผมผมล้างขั้นเกลือครับนี่ขั้นเกลือ ขั้นเกลือความข้าวเนาะครับเราก็ล้างน้ำสะอาดสองสามน้ำครับนี่ครับ นำลงไปเลยครับ นำลงไปคือนำลงไปคือเป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้กับใบเตยลงไปก่อนเนาะครับเนาะ พอน้ำเดือดต้องใส่ลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้มไปประมาณ สามสิบนาทีครับ ต้มให้มันจนมันเปื่อยแล้วครับขั้นตอนนี้ จนมันรู้สึกว่ามันสุกเปื่อยนะครับเราจะเอามันนำมาย่างเนาะ หาลงกินปูกินปลา แต่นี่เขาเพิ่นยังประมาณรถเกี่ยวยังบ่ถึงกับกำลังเกี่ยวอยู่นี่ เขารถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่นี่ครับเมื่อกี้นี่สองคัน เอาขึ้นมาเลยครับนี่ต้มไปสามสิบนาทีแล้ว ขอเฮาสิมาย่างอีกต่อนะครับเนี่ยเฮาสิมาย่างต่ออีกอยู่ โอ้ แซ่บขนาดนี้เนี่ย เฮาจะนำไปย่าง ผงปรุงรสรสดี สักหน่อยครับน้อยๆนิดเดียวครับ นิดนึงก่อน ชูรส รสครับ นิดนึงเหมือนกัน ซีอิ๊ว ขาว นิดเดียวครับ หมักให้มันแบบ นิดนึงครับเวลาทำลาบจะอร่อยกว่านี้เพิ่มเพิ่มรสชาติขึ้นไป หมักบางทีครับมาย่างนะครับ นำพาไปย่างนะครับเนี่ย สุดยอดถึงความแซ่บครับเมนูนี้ครับ กับแกล้มย่างดีครับ นี่ย่างหอมๆเอาไปทำลาบครับนี่สุดยอดครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาแล้วครับนี่ ได้แล้วครับนี่
เครื่องลาบจะมีหอมต้นแปดหัว ผักชีฝรั่งสามหัว หอมป้อสามหัว ใบสะระแหน่สี่ยอด หอมหัวแดงสี่หัว นำผักทุกอย่างมาหั่นเตรียมไว้
ครับใบสะระแหน่ครับ สะระแหน่เด็ดเด็ดเลย ใบสะระแหน่แล้วก็ใช้การเด็ดเอาก็ได้ครับไม่จะหั่นเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องหั่นชิ้นหน่อยนะครับเนี่ย หั่น ครับประมาณนี้ครับ มันจะมีชิ้นที่ว่ากรอบๆผมจะผม ผมทำสองแบบครับให้มันกรอบๆเนาะ ให้มันกรอบๆกรอบๆกับ กับชิ้นที่มันครับเนี่ย กับชิ้นนุ่มๆครับเนี่ยให้มันนุ่มๆให้มันได้กลิ่นหอมไม่ใช่ กินอยู่โอ้นี่กรอบครับพี่น้อง เนี่ยกรอบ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  อืม เบิ่มลงไปแล้วครับ มาป่านนี้ขั้นตอนนี้สำคัญพี่น้อง ที่เก่าพี่น้อง บักพริกห้อยลงไปครับ พริกประมาณ มันสองช้อนก็พอแล้วครับมันเผ็ดเนาะ สูรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับพี่น้อง ดอกบัวครับพี่น้อง บัวไปสองช้อนคือกันนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เติมปลาร้าลงไปนะครับ ปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วครับพี่น้อง บักนาวหัวลงไปครับพี่น้องวันนี้มืด บักนาวเราแต่ผู้ใดมักสมมักเปรี้ยวนะครับเด้อ แต่ทางนี้ใส่ประมาณเกือบลูกนึงครับนี่บักนาว หนึ่งลูกพอดี มีความนัวนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ ใส่น้ำปลานิดเดียวครับพี่น้อง นี่ครับน้ำปลาน้ำปลาประมาณนี้ครับ ปลาครึ่งช้อนนะครับนี่ เติมผักลงไปแล้วครับ ใส่ผักลงไปเลยคนพร้อมกันนะครับพี่น้อง มันเป็นใส่ครับคนรู้ว่าได้ หอม หอมพี่น้องหอม โอ้พี่น้องด้วยใส่ย่างๆหอมๆนอนๆมันข้นพี่น้องด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่ครับ โอ้หอมเด้อพี่น้องเด้อหอม ซอยอ่อนๆเนาะมาลาบครับหอมใส่ย่างครับ เขาเรียกว่า ลาบใส่ย่างครับเนาะใส่อ่อนย่างครับพี่น้องอู้กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
อ่าพี่น้องมาครับวันนี้มา มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้กินน้ำกันครับ มาขออนุญาตแก้ครั้งนึงพี่น้องเด้อ ครับใส่หมูต้มไปเปื่อยครับนี่เราไปย่างครับน้ำเรานำไปย่างครับผม มาชิมจังบาทนะครับเนี่ย อืม อืม ตัวผู้ครับ อืม อ่ากินแซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อกับตั้มครัวบ้านทุ่งครับ เมนู อย่าครับเพียๆๆใส่อ่อนครับใส่อ่อนย่างมาลาบครับเนี่ย โอ้แซ่บพี่น้อง มากินน้ำกันครับผม แซ่บน้ำกันนะครับเด้อ อืม อืม คุณผู้ชมมันจะเป็นแบบว่า เฮาเฮามากัน ไปย่างมันมันนัวในในใส่ครับเนาะนัวในใส่แล้วบัดนี้เฮาเอาไป อ่าเฮาไปคลุกเข้ากับปลาร้าน้ำปลาเป็นเครื่องลาบครับนี่ หอมเข้ากันแบบโหแซ่บคักเลยพี่น้องจังซี่เลย แนะนำเลยพี่น้อง มันหอมครับ มันหอมย่าง หอมย่างกรอบ แซ่บแล้วแล้วมาคลุกเข้าลาบเข้ากันขนาดพี่น้อง อืม ตัวผู้ สุดยอด ข้างแซ่บ ไม่ได้เห็นเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นเกี่ยวเขารถเกี่ยวเขาใส่ครับข้างๆเนี่ย เพิ่นเกี่ยวเขาคือเขาครับ เพราะว่ามันเร่งเร่งกับยอดนะครับเนาะเร่งกับการการ การที่ว่าเขาเกี่ยวเขามาเขาต้องเร่งกับยอดทั้งทั้งเสาทั้งคำนะครับนี่เกี่ยวตึมตึมตึมนะครับนี่ ข้างหน้ามันเต็มนะครับเนี่ย เพราะว่าออเดอร์เขาหลายนะครับน้องออเดอร์หลายเหมือนผมมาเฮ็ดอยู่หน้าคำกับกับน้องชายครับก็ได้ ก็เลยได้กินคำครับมื้อนี้ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องหอม จ้ะ อือหือ อื้อหือ แซ่บ อืม นี่กระดอก
กินบักนาวข้าวคั่วลอยจั่งซี้เนาะ
อืมหอม หอมมากอีครับพี่น้อง
กลิ่นแรง
อืมกินห้างหอมมากอี ไปย่างใส่กับหอมแห้งพี่น้องเอามาคลุกกับลาบเนี่ยโอ้ย สุดๆเลยครับ อืม นุ่ม เขาห่อนเข้าไปเข้ากันขนาดพี่น้องเอ้ย คำยังไงบาดพี่น้อง อืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บโพดแซ่บโพ โอ้หอม อืม อืม อืมจับพี่น้อง มัน อืม หอมครับ อืมหอมครับ อืมสุดยอด ถ้าโอกาสหน้า ก็ได้เดี๋ยวผมมาเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่กินใหม่นะครับเด้อ ถ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะติดตามน้องเมืองครับผมกินแซ่บๆกับตั้ม ครัวบ้านทุ่งนะครับเนาะสำหรับที่นี้ผมก็ขอ อ่าลาไปก่อนครับผมฝากนะครับเด้อฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ